วันนี้นะคะบีมีเรื่องเล่านะคะ เรื่องหนึ่งมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ เป็นเรื่องของศิลปินคนหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกเลยแหละตอนนี้ แต่เชื่อไหมคะว่าในวันหนึ่งนะคะ ตอนที่เธอยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ หรือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังนะ ซึ่งช่วงที่เธออายุ 18 เนี่ยนะคะ มีเพื่อนๆหรือว่าคนรอบๆตัวเธอเนี่ย มีความเห็นกันว่าเธอน่าจะไม่สามารถที่จะดังได้หรอก แล้วก็เกิดการรวมตัวกันขึ้นค่ะรวมตัวกันแล้วก็เปิดกลุ่ม Facebook ขึ้นมาที่ตั้งเป็นชื่อของเธอนะคะ แล้วก็ห้อยท้ายว่าเธอนะไม่สามารถที่จะโด่งดังได้หรอก ซึ่งพอเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเนี่ยนะคะ สิ่งที่เธอคนนั้นเลือกจะทำไม่ใช่การเศร้าสลดหดหู่แล้วก็ พยายามที่จะกลับเข้าไปในสังคมนะคะ แต่สิ่งที่เธอทำนั้นก็คือการลาออกจากมหาลัยค่ะ เพื่อที่จะไปตามความฝันของเธอ ไม่ว่าจะใช้ระยะเวลายาวนานสักกี่ปีนะคะ แต่สุดท้ายเธอก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองออกมาได้อย่างเฉิดฉาย แล้วทั้งโลกก็ยอมรับเธอค่ะ ซึ่งเธอคนนั้นก็คือเลดี้กาก้าค่ะ เพื่อนๆเชื่อไหมล่ะคะว่าขนาดเลดี้กาก้าที่โด่งดังระดับโลกขนาดนี้ยังมีคนคิดว่าเธอไม่สามารถที่จะโด่งดังได้หรอก เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะเป็นหนึ่งตัวอย่างนะให้เพื่อนๆได้เห็นว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จอะค่ะ เขาก็เคยต้องผ่านแรงต้านแรงเสียดทาน คนที่ไม่เห็นด้วยมาเหมือนกัน ตัวเราในวันนี้ถ้าเกิดว่าจะมีใครบางคนที่เขายังไม่เข้าใจสิ่งที่เราทำหรือยังไม่เห็นภาพในสิ่งที่เรากำลังมองเห็นว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง แล้วเขาเกิดไม่เห็นด้วยกับเรา นั่นก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกนะคะ มันก็ต้องเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่เราควรจะเลือกทำนั่นคือทำตามอย่างคนที่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ คืออย่าไปสนใจเลยค่ะ คนที่เขาคิดว่าเราทำไม่ได้ นั่นก็เป็นแค่หนึ่งความคิดเห็นของเขา ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องมามีผลอะไรกับชีวิตของเราเลยนะคะ เราก็ยังสามารถที่จะดำเนินชีวิตไล่ตามความฝัน ตราบใดที่มันไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่ผิด เราก็สามารถที่จะทำสิ่งนั้นต่อไป ให้เราประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขในการเป็นตัวของตัวเองได้ค่ะ ครั้งหนึ่งนะคะ ก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับตัวของบีเองนะคะ เมื่อตอนที่บีกำลังเป็นวัยรุ่นที่เรากำลังอยากที่จะ ออกไปยังโลกกว้างไปวิ่งตามความฝันของตัวเอง แล้วบีก็ได้ไปเจอเครื่องมือหนึ่ง ซึ่งมันทำให้เราเห็นภาพของความสำเร็จเนี่ยชัดเจนมากๆ นั่นก็คือตอนที่บีทำธุรกิจเครือข่ายค่ะ แล้วบีมุ่งมั่นกับมันถึงขนาดที่ว่า ไม่ไปกินข้าวกับญาติเขานัดรวมกันเราไม่ไปเราก็ ไม่ไปงานแต่งงานของคนรู้จักเสร็จทีเนี้ยญาตินะคะเขาก็เลยนัดกินข้าวกัน แล้วครั้งนั้นบีก็รู้สึกว่าคือคนก็พยายามชวนชวนชวนมากบีก็ อ่ะโอเคไปก็ได้นะคะ ไปก็ได้ พอไปเท่านั้นแหละค่ะ โดนลุมเลย <laughs> เรียกว่าโดนลุมเลยทุกคน ญาติเนี่ยนะคะนั่งขนาบซ้ายขวา คนนึงเนี่ยก็พูดพูดพูดเข้ามาเลยค่ะว่าโอ้อยากจะให้เลิกทำนะ อย่างนู้นอย่างนี้นะคะ คนด้านนี้ก็นั่งกินข้าวไปค่ะ สักแป๊บนึง คนนี้หยุดพูดค่ะ เปลี่ยนเป็นกินข้าว แต่คนด้านนี้ก็มาพูดพูดพูดใส่เราต่อว่าเนี่ยควรอยากให้เลิกทำนะเพราะ 1 2 3 4 หรือว่าที่ทำอยู่เนี่ยคิดดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามแบบพูดต่างๆ นานามากเลย คือรู้สึกว่าวันนั้นฉันตัดสินใจผิดหรือเปล่าเนี่ยที่มานะคะ แต่พอจบจากเหตุการณ์วันนั้นนะคะ ทุกๆอย่างที่ญาติญาติพยายามพูดกรอกหูเข้ามาใส่หัวเราเนี่ยนะคะ มันก็ลืมไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าบีจำได้ว่าการไปกินข้าวกับญาติช่วงเนี้ยอันตรายมากเลย เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราไขว้เขวได้เลยนะเนี่ยนะคะ ก็กลับมาอยู่โหมดเดิมค่ะ คือเวลาญาตินัดกินข้าวกันเราก็ไม่ไปนะคะ จนผ่านแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เราก็ไล่ตามความฝันของตัวเองไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเราก็มาค้นพบว่าเราเจอเครื่องมือใหม่ที่มันทำให้มันถูกจริตกับเรา แล้วก็รู้สึกว่าเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยการควบคุมของเรามากขึ้นนะคะ นั่นก็คือบีก็ไปเริ่มทำธุรกิจบ้านเช่า แล้วก็สามารถที่จะมีบ้านเช่าจนมี passive income แล้วก็มีทรัพย์สินมูลค่า 15 ล้านเนี่ยนะสามารถทำมันได้แล้วเนี่ย เราก็ถึงกลับไปเจอญาติอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ตอนนี้ทุกอย่างก็เป็นเหตุการณ์ปกตินะคะ แม้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยเราจะห่างหายจากญาติไปนานก็ร่วมๆ2 ปีได้มั้งคะแต่ก็สุดท้ายแล้วนะคะยังไงความรักมันก็ยังอยู่นะ หมายถึงว่าคนที่เขาเข้าใจในตัวเราอะค่ะ ยังไงแล้วเขาก็ยังรักเราอยู่ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราประสบความสำเร็จแล้วเนาะ เราจะกลับไปพูดอะไรเนี่ย คนที่เคยคัดค้านเนี่ยตอนนี้เขาก็จะเริ่มเปิดใจที่จะรับฟังมากขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีภาพของความสำเร็จไปให้เขาดูแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ในวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ใครหลาย ๆ คนที่กำลังอยู่ในช่วงระหว่างของแรงเสียดทาน หรือว่าใครที่กำลังเริ่มก่อร่างสร้างตัวนะคะกำลังมุ่งมั่นในการทำอะไรสักอย่าง แล้วก็มีคนที่ไม่เห็นด้วย แต่ว่าตัวเราเนี่ยมั่นใจแล้วก็รู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเรา แล้วไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน นั่นเราก็ลุยทำมันไปเลยค่ะ อย่าเพิ่งไปสนใจนะคะ ในวันที่เราสำเร็จเดี๋ยวเขาก็จะเข้าใจเอง ใครนะคะที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจของครูบีลีฟเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะ รอส่งให้เพื่อนๆอีกค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ